สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมศึกชิงปราสาทนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะเราจะมารีวิวฮีโร่กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่ผมจะรีวิวนั้นคือตัวอะไรนะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมคือเจ้าตัว Gravedigger นะครับผมก็เป็นฮีโร่ใหม่นะครับผมที่เข้ามาก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ผมเพิ่งสุ่มได้มานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill ต่างๆของเจ้าตัวนี้กันนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Gravedigger ก็สำหรับตอนนี้นะเจ้าตัว Gravedigger ตัวเนี้ยผมอัพเป็นแค่ร่างแรกเท่านั้นนะครับผมยังไม่ได้กลายร่างเพราะว่าไม่มีตัวซ้ำนะครับผมเลยได้แค่ร่างแรกเวล200นะครับแล้วก็ตอนนี้ skill ของเจ้าตัว Gravedigger ตอนนี้ผมอัพเป็นแค่เวล8นะเพราะว่า เวล9เวล10มันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะเลยเอาแค่เวล8ก่อนนะครับผม โอเคสำหรับ skill ของเจ้าตัว Gravedigger นะก็คือสร้างความเสียหายอยู่ที่ 720%นะครับผมแก่ศัตรูทั้งหมดในรัศมีโค้งด้านหน้านะครับผม คือ skill ของมันอาจจะเป็นการนะครับผม เขาเรียกว่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรล่ะขึ้นดาบนะครับผมไปทางด้านหน้านะครับผมเป็นเส้นโค้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็วงเล็บนะหากเป้าหมายถูกตรึงอยู่นะครับผมจะได้รับความเสียหายเนี่ยเพิ่มขึ้นคูณ3เลยนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟู HP เนี่ยเทียบเท่า 5% ของ Max HP สูงสุดทุกๆวินาทีนะครับผมในเวลา4วินาทีถัดไปแล้วก็ cooldown ที่6วินาทีฮีโร่นี้นะครับผมต้านทานสถานะการถูกปลดอาวุธและ นะครับผมลดความเสียหายที่ได้รับลง 70% เลยนะครับผมเมื่อฮีโร่นี้นะโจมตีใส่เป้าหมายเนี่ยจะทำให้เป้าหมายถูกตรึงเป็นเวลา4วินาที cooldown ที่6วินาทีมันเอามา combo กับ skill อันแรกนั่นเองนะครับผมก็คือตัวเนี้ยมันจะโจมตีปกติแล้วทำให้ศัตรูนะถูกตรึงนะครับผมมาเป็นเวลา4วินาทีและถ้าในภาย4วินาทีมันใช้ ulti ทันนะครับผมจะทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นนะจาก 720% เป็นประมาณ 2,160% เลยนะครับผมก็คือคูณ3เข้าไปนะครับผมก็คือแรงมากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill รองกันหน่อยสำหรับ skill รองเนี่ยผมใส่เป็นอันนี้นะก็คือเพิ่มอัตราฟื้นฟูพลังงานนะอยู่ที่ 38% นะครับผมและลดการรักษาเนี่ยไม่ใช่ลดการรักษาและการรักษา 50% นะครับผม แล้วก็วงเล็บนะเฉพาะจากการโจมตีปกติเท่านั้นนะครับผมและ การรับความเสียหายนะครับผมมาถึงจะฮิวเลือดได้นั่นเองนะครับผมและการฟื้นฟูพลังงานด้วย แล้วก็สำหรับเหรียญตานะผมสำหรับเหรียญแรกเนี่ยผมใส่เป็นอันนี้ก็คือเพิ่ม Attack นะขึ้น 110% นะครับผมและกำจัดความเสียหายที่ได้รับนะการสะท้อนเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 7,000 เลยนะครับผม คือแบบเอามาสะท้อน damage ช่วยมันด้วยนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัว Gravedigger ตัวนี้มันไม่ได้เป็นตัวที่ถึกอะไรนะครับผมมันเป็นสาย damage นะครับผม แล้วก็สำหรับเหรียญตาอันที่2เนี่ยเหรียญตาใหม่อันนี้ผมใส่เป็นสำหรับอันนี้นะครับผม skill ก็คือเพิ่ม HP นะขึ้น 3% นะพร้อมลดความเสียหายที่ได้รับลง 4% วงเล็บนะครับผมลด Attack ลง 40% หาก skill รองนี้นะถูกใช้โดยฮีโร่ที่ไม่ใช่ฝ่าย Void Walker นะครับผม เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะว่าฝ่าย Void Walker เนี่ยมันดูจากตรงไหนมันมีตัวอะไรบ้างนะเราสามารถเช็คได้จากตรงนี้นะครับผมนี่คือแท่นอันนี้นะก็ตรงนี้นะครับผมแล้วก็คลิกเข้ามาตรงที่นี้นะ Void Walker ก็คือในฮีโร่ฝ่าย Void Walker มันมีอยู่ เนี่ยทุกตัวนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าตัวไหนที่ใส่ skill รองเมื่อกี้โดยที่ไม่ใช่ฝ่าย Void Walker มันจะถูกลด damage นั่นเองนะครับผมแต่ว่าฮีโร่เจ้าตัว Gravedigger ของเราอ่ะมันอยู่ในฝ่าย Void Walker พอดีมันจะไม่ถูกลด damage นั่นเองนะครับผม ก็ตรงนี้เลยข้างล่างสุดเลยนะครับผม โอเคเราสามารถเช็คได้นะว่าฮีโร่แต่ละตัวอยู่ฝ่ายไหนนะครับผมก็ฮีโร่นี่มีเยอะเลยนะฝ่ายนี้นะครับผม ก็สำหรับอันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับผมนี่เช็คกันได้นะครับผม นี่Void Walker มีแค่นี้สำหรับอันนี้ นี่ก็มีแค่นี้นะครับผมโอเค ก็เข้ามาเช็คกันได้นะเดี๋ยวเราไปดู skill อื่นๆกันต่อเลยดีกว่า ก็ตะกี้นี้เราดูเหรียญตาไปแล้วนะครับผมมาดูเกียร์หน่อยสำหรับเกียร์เนี่ยผมใส่เป็นแค่เวล8นะเพราะว่ายังไม่ได้อัพนะครับผมของอัพหมดนะครับผมเลยอัพได้แค่นี้นะ โอเคก็ถ้าเราใส่เกียร์เนี่ยมันเพิ่มเยอะมากเลยนะเพิ่มเลือดเพิ่มพลังโจมตีนะต้านทานการโจมตีแบบ critical การหลบหลีกความแม่นยำแล้วก็อัตรา critical ด้วยนะครับผมอย่าลืมมาใส่กันด้วยนะ แล้วก็สำหรับDestiny เนี่ยผมอัพเป็นได้แค่เวล14นะเพราะว่าคริสตัลสีฟ้าผมไม่พอนะมันต้องอัพตัวอื่นช่วยนะแต่ว่าตัวอื่นผมมีแค่นี้ครับผมมีแค่2ตัวเนี่ยเลยได้แค่นี้นะตัวที่เหลือยังไม่มีเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ต่างๆของเจ้าตัว Gravedigger กันหน่อยนะว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองทดสอบใน dungeon ให้ดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าง่ายดีนะเห็นชัดดีโอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนนี่ปึ๊บ โอเค มันถือขวานเป็นอาวุธนะครับผมแล้วก็ skill ulti มันน่าจะทำการ นี่เห็นไหมเป็นคลื่นดาบออกไปนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยที่อยู่ในระยะโดน damage ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ปึ๊บแถมกินวงกว้างด้วยนะ โอเคฟึบ ฟึบ ดูหน่อยฟาดหน่อยปึ๊บโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูอีก skill หนึ่งดีกว่าก็คือ skill ตรึงนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมลองให้ดูตรงด่านบอสแล้วกันมันเห็นง่ายดีนะ โอเค อันนี้แล้วกันตีบอสตัวนี้ ปึ๊บ ดูนะครับผมบอสมันจะถูกตรึงนะ เดี๋ยวยังไม่เห็นนะ ใช้ตึงหน่อยเซ่ เห็นไหมจะมีมือขึ้นมาตรงขาบอสนะมันจะถูกตึงไว้นะทำให้บอสอ่ะไม่สามารถขยับแล้วก็โจมตีได้นะครับผมนะแล้วก็ถ้ามันถูกตึงไว้นะครับผมแล้วมันใช้ไอ้เจ้าตัว Gravedigger ตัวนี้มันใช้ ulti พอดีนะจะทำให้โดน damage แรงขึ้นถึง3เท่าเลยนะครับผมถือว่าดีมากเลยนะแต่ว่าต้องเป๊ะจริงๆนะครับผม โอเคอันนี้ก็ยังใช้ไม่เป๊ะเลยนะ ก็อย่ามาดู damage กันหน่อยนะครับผม damage อยู่ที่ 350,000นะ200,000นะครับผมนี่ตะกี้นี้ damage จาก skill อยู่ที่ 600,000นะ โอเค ปึ๊บ700,000นะครับผม ปึ๊บแต่อันนี้ 80,000นะโอเค damage ถือว่าแรงมากนะตัวเนี้ย เดี๋ยวเราต้องลองกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับผมตะกี้นี้ยังเห็นไม่ค่อยชัดนะโอเค คือ damage ตัวเนี้ยผมเคยทดลองนะมาอยู่หลักล้านอุ้ย7 ล้านไหมเมื่อกี้ลดคือเลือดแบบลดหวบเลยนะครับผมใช่ไหมผมน่าจะ7ล้านอันนี้1.5 ล้านนะครับผมคือเมื่อกี้โอ้โหแรงมากตัวนี้เป็นตัวสาย damage ที่ผมพูดจริงๆว่าแรงมาก คือแบบสุดจัดอะโอ้โหเดี๋ยวต้องลองอีกรอบต้องลองอีกรอบ แต่ทีนี้เลือดแบบลดหวบเลยนะครับผมมาดูคราวนี้กัน ฟึบ ปุ้ม800,000ไอ้8 ล้านคือแบบ คือมันถูกตึงแล้วไอ้ตัวนี้มันใช้ ulti พอดีนะครับผมโดน damage คูณ3อ่ะคือแรงมาก โอ้โห คือตัวนี้เหมาะตีบอสแน่นอนนะครับผมคือ damage แรงมาก โอ้โห คือสุดมากสุดมากตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องลองแบบลองที่ไหนดีวะ เดี๋ยวลองลงป้นดีกว่าแต่ลงป้นนี่อาจจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่า ตัวมันไม่ได้เก่งนะแถมอยู่ร่างแรกด้วยนะแต่ถ้าตีบอสเนี่ยคือสุดจัดนะครับผมอันนี้ไม่น่าไหววะ โอเคเดี๋ยวต้องลองอันที่ง่ายๆดูหน่อยนะ โอ้โหมีตัวโหดไม่มีตัวแบบยืนตัวเดียวหน่อยเหรอวะยืนแยกๆเนี่ย จะได้ทดลองไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องหาที่ลองใหม่ดูนะ โอ้โหอันนี้น่าจะโหดเลยว่ะทีเดียวน่าจะร่วงนะไม่น่าไหวนะนี่ คือตัวเนี้ยผมแนะนำเลยนะถ้าใครมีแนะนำให้อัพเลยนะครับผมเพราะว่าโหดมาก damage แรงมากเดี๋ยวผมลองในนี้ดีกว่านะลองในตีอันนี้ดีกว่านะครับผมพายุเมซาดีกว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนทัพหน่อย Gravedigger เมื่อกี้อยู่ไหนลงแถวแนวหน้าเลยตัวเดียวไม่น่าไหวนะต้องเอาตัวอื่นไปช่วยด้วย ฟักอยู่ไหนวะฟักอันนี้ใช่ฟักไหมเนี่ย โอเคฟักทองอยู่นี่แล้วเอา ผมลงแค่2ตัวดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้มาดู damage กันนะว่าแรงขนาดไหนนะครับผมเอาแค่2ตัวพอ กดสร้างทีมนะแล้วก็เริ่มเลยคนเดียวนี่แหละ โอเคคนในกิลน่าจะยังไม่มีใครเล่นนะตอนนี้ <laughs> โอเคมาเรามาดูกันนะว่ามันจะไหวหรือเปล่าตีบอสนะครับผม โอเค เฮ้ยบอสอยู่นี่บอสอยู่นี่ แต่ว่าบอสมันแค่เวล10เองนี่หว่าลืมไปพายุเมซา1บอสเวลน้อยนะ ปึ๊บ600,000เอ้ยลืมไป บอสในพายุเมซามันกำจัด damage ไว้แค่60,000นะครับผม โอ้โหผมลืมเลย โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลืมไปว่าบอสทุกตัวมันจะมีการกำจัด damage เอาไว้ก็คือไม่สามารถโจมตีนะครับผมเกิน damage ที่มันตั้งเอาไว้ได้นะครับผมลืมเลย โอเคโอเคแต่ว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าตีบอสพอสมควรนะตัวนี้นะเหมาะมากเหมาะมาก โอเค มาต้องลองในนี้แหละแต่อาจจะเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนเป็นด่านนี้แล้วกันน่าจะโหดกว่านะ โอเคโอ้โห ไหวไหมวะเนี่ย กูว่าเละแน่เลยว่ะแต่ต้องลองแต่ต้องลองฟึบ เรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะร่วงว่ะ บอสหลายตัวจัดนะครับผม ปุ๊บตัวสำหรับเจ้าตัว Gravedigger ตัวนี้มันแพ้สายฟ้านะคือ stun รัวๆเลยดูดิ คือแบบแถมเซ็งไม่ได้ตัวอื่นมาช่วยด้วย บอสตัวนี้มาแล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าจะโดน damage เท่าไหร่นะ ถ้ามันได้ขยับแล้วก็ อ๋อตายก่อนชัวร์เลยไม่ได้ขยับนะครับผม โอ้เซ็งว่ะเซ็งเซ็งเซ็งป้อมสายฟ้า เดี๋ยวต้องซื้อสมุดก่อนนะผมขอซื้อเป็นนี่ฮิว ก่อไปนี่โอเค เรามาลองดูกันอีกรอบนะครับผม คือ damage ตัวนี้มันแรงจริงนะผมแนะนำให้อัพเลยนะครับผมถ้าใครมีตัวซ้ำเนี่ยแนะนำเลยนะ โอเคต้อง buff ป้องสายฟ้าไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บโอ้โห1,600,000นะครับผมเมื่อกี้1-1กับบอสนะ ปึ๊บปึ๊บ โดนเท่าไหร่ละนี่ขึ้นแสนอุ้ย3,500,000คือแรงมากนะตัวนี้นะครับผม โอเค ผมแนะนำไม่ใส่เด้งเลือดด้วยนะเพราะว่าตัวไม่ได้ถึกนะหุ้ยทีเดียวหายเลยนะครับผมเมื่อกี้ คือสุดจัดนะครับผมตัวเนี้ยแนะนำให้อัพเลยนะ ปึ๊บบอสมาละทีเดียวร่วงไหมวะเนี่ย โอ้โห คือมันโดนป้อมสายฟ้านะมันเลยขยับไม่ได้นะครับผมแต่ว่าถือว่าผ่านตรงนี้ถือว่าผ่านนะ damage แรงมากเลยนะครับผม ถ้าใครมีแนะนำให้อัพเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีตัวซ้ำอัพเป็นร่าง2ร่าง3เลยฮะผมจัดหนักเลยนะตัวนี้โหดจริงนะครับผม damage แรงมาก แต่ว่าตัวมันไม่ค่อยถูกกับสายฟ้านะถูก stun รัวๆเลยนะครับผมเมื่อกี้ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนี้กันหน่อย สำหรับกลยุทธ์ฮีโร่นะครับผมว่าคนส่วนใหญ่เขานิยมใส่ยังไงกันนะครับผมก็ มันเป็นตัวสายโจมตีนะตัวนี้นะครับผมนี่ skill รองนะส่วนใหญ่เห็นไหมคนส่วนใหญ่จะเน้นไปทางแบบ เพิ่มนะครับผมเพิ่มแบบพลังป้องกันนะแล้วก็ attack ผสมไปด้วยนะครับผม อย่างอันนี้ก็ลดความเสียหายเห็นไหม 70% นะครับผมก็ ลองมาเลือกใช้กันได้นะครับผม ก็สามารถใส่ตามที่คนส่วนใหญ่เขาใส่กันได้นะ ส่วนนี้ก็เป็น skill รองนะครับผมไอเหรียญตาสิไม่ใช่ skill รอง ก็นี้นะ ปุ๊บตามนี้นะครับผมแล้วก็ตาสัญลักษณ์ก็ตามนี้นะครับผมอาวุธก็นี่ตามนี้เลย สามารถเข้ามานำประยุกต์ใช้กันได้นะครับผมปรับเปลี่ยนตามแบบของเราได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Gravedigger นะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมสำหรับการรีวิวตัวนะ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ